10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับพี่น้องชาวสมุทรปราการครับ คอนเซปต์ของงานนี้ จริงๆแล้วมันเป็นงานประจำของ ห้างอิมพีเรียลสำโรงในส่วนของกิจกรรมนะครับจัดขึ้นทุกปีนะครับโดยบริษัท เสมอกรุ๊ปนะครับร่วมกับห้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับได้จัดงาน cowboy City นะครับทุกๆปีของเดือนพฤศจิกายนนะครับคงจะมอบความสุขนะครับในเรื่องของ หลายๆหลากนะครับที่เกี่ยวกับ cowboy นะครับคงมอบ พื้นที่ตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับได้เที่ยวชมแล้วก็ได้ฟังดนตรีนะครับสนุกๆนะครับเพลง cowboy เก่าๆเพลงอินเดียนเก่าๆนะครับแล้วก็ มีเสื้อผ้านะครับมีกระเป๋าหนังนะครับแล้วก็มีอาหารและมีการละเล่นนะครับไม่ว่าจะขี่วัวควงปืนนะครับโชว์หลายๆหลากนะครับในเรื่องของ cowboy และอินเดียนนะครับเทศกาลนี้มีทุกปีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในเรื่องของการที่มาดูงานหรือมาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของ cowboy นะครับเพราะว่าอากาศมันจะหนาวแล้วนะครับผมคงจะ มอบในเรื่องของดนตรีนะครับสนามหลวงแจ๊สล็อกนะครับ มานำเสนอก็คงจะให้พี่น้องทุกท่านได้ ชมนะครับแล้วก็ได้ มีความสุขนะครับในเรื่องของเพลงย้อนยุคนะครับ 60 70 โกหลังวังนะครับผมคงมอบความสุขให้พี่น้องนะครับทุกเทศกาลขอบพระคุณนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวงาน เทศกาล cowboy ซิตี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Fire Limber Hunger far to see. Just a blessing when I die. Oh, my friend.
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับนะที่ ร่วมกิจกรรมนะครับในเรื่องของ งาน cowboy ซิตี้ของอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณทีมงานพี่ชัยด้วยนะครั น้องพงด้วยขายของอยู่ข้างบนนะครับเครื่องดนตรีพี่ชัยก็ขายเสื้อผ้า ของ cowboy นี่แหละนะอยู่ชั้น 4 นะครับขอบคุณพี่เอกนะครับฮาร์ดกอข่าวช่อง 5 มาทำรายการตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับพี่หนึ่งเขาใหญ่นะครับช่วยปรบมือให้ทีมงานพี่หนึ่งเขาใหญ่ด้วยนะครับนะพี่ๆนะครับนะมากันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งทุกปีนะครับก็คงจะสร้างความสุขนะครับให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ผมในนามพาวงชาโดมาเล่นก็คือว่ามาคั่นรายการเฉยๆเพราะว่าพอดีวงอาร์โมนิกนะครับเขาติดธุระภารกิจที่เชียงใหม่นะครับก็เลยเอามาเสริมทัพให้พี่หนึ่งนะครับช่วยปรบมือให้วงชาโดด้วยครับ นะผมช่วงคั่นรายการนะครับเดี๋ยวฟังพี่จอนต่อแล้วกันครับเชิญครับ
You can tell the world you never was my girl. You can burn my clothes when I'm gone. Or you can tell your friend the bottom for the pen and let him talk about me on the phone. You can tell my eyes go back to the farm. You can tell my feet to the
โอ้โหมีออกสเต็ปสามัคคีด้วย
or you can tell my lips, tell my fingertips, they won't be reaching out for you no more. You can tell your dog by my name. Until you brother creep, you can tell my name. You never really like me anyway. Until you let me leave, tell anything you feel. They already know it's not okay. Or you can tell my eyes, watch out for my mind. This night be walking out on me today. Don't tell my heart, my achy breaky heart. I just don't think he understands. And if you tell my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill his man. Baby, Why won't you free me? Free me from your spell. Come on and free me. Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. When I was a little bitty baby, my mama he said, "Oh, back home." Was down in Louisiana, just another man from Texarkana. He said, "Oh, come fish back home." Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, shining to the river. Life is older, older than the trees, younger than the mountain, going like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road, country road. I hear her voice on the shore, wakes me up reminds me of my home far away. Down the road I can see that it's true. Every day my heart to make ends meet. To see that she will beat, keeps your shoes upon my feet. I could tell that mama wasn't well. Papa
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะศูนย์การค้า อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแห่งนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับภายในงานนี้ค่ะ เราได้จำลองบรรยากาศนะคะหมู่บ้าน cowboy และอินเดียนแดงค่ะ อ่ะ มีใครอยากแข่งไหมคะ ดูลีลาด้วยลีลาด้วยต้องบอกว่า สุดยอดอ้าว ตายละขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้ จะล่วง จะล่วงไม่ล่วงจะล่วงไม่ล่วง ขอเสียงปรบมือให้กับน้องป๋องด้วยค่ะ โอ้โห ผิวผิว ผิว ผิวนะคะ สุดยอดมาก ทำใจดีๆไว้ลูกทำใจดีๆไว้ เดี๋ยวพี่เขาจัดการกระทิงให้ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห อยู่ได้เหรอไม่ร่วงสุดยอดมาก นี่ นี่ โอ้โห นี่ขนาดต้องกระทิงนี่ พยศหนักแล้วนะคะพยศหนักแล้วตอนนี้น้องแป๊ะเอาเลย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสุดยอดมากเลยอ่ะ คุณ อ้าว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 อะไรล่วงอ้าว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เอาละค่ะขอเชิญ อีกหนึ่ง ล่วง อ้าว อินเดียแดงไหวไหมคะ มีการตบก่อนนะคะ แดงตายทุกครั้งเลยนะคะเอากระทิงทนอินเดียแดงไม่ได้นะคะเดี๋ยวมีล่วงเดี๋ยวมีล่วง น้องป๋องรับของรางวัลนะคะเป็นที่ชื่นใจของคุณแม่ นะคะ ขอบคุณอ้นค่ะรับเวลาไป 45 วินาทีค่ะ รับไปเลยใส่หมวกเลยค่ะใส่เลยทันทีนะคะและผู้ชนะของเรานะคะน้องเบสค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะมานี่เลยค่ะตัวเลขของเราทำเวลาไปนะคะ1 นาที 5 วินาทีรางวัลเช่นกันครับ มาใส่หมวกเลย สัมภาษณ์นิดนึงพี่สัมภาษณ์นิดนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ให้อยู่นิ่งๆป๋า58ของเรา ควงปืนได้พริ้วไหว
ปืนที่ใช้นะครับเป็นจุด45 Single Action
ไม่อยากเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริง
ครับกับทีมเพื่อนคู่จาก แจ็คดาโกต้าครับ
เสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ มากันควง
หนึ่งของอินเดียแดงนะครับ ของอินเดียแดงทำได้จากพวกกระดูกสัตว์แล้วก็หินนะครับ
อ้าว หาไปติดไหน
ต่ออยู่ข้างหลังครับโอ้มุกเยอะ แส้นะครับเป็นอาวุธคู่กายอย่างหนึ่งของ cowboy นะครับใช้หลักต้อนปศุสัตว์นะครับ เพราะว่า cowboy เวลาขี่หนังสัตว์นะครับ หนังสัตว์ที่ควันเป็นสัตว์เป็นเปียขี่นะครับ
ไปสู้กับเขา เราก็มีสักใช่ไหมคะ
ท้องสัตว์ที่เวลาป่วยนะครับ
อ๋อ แล้วก็เป็นการละเล่นยามว่างของหนุ่มมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวงาน เทศกาล cowboy ซิตี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ